สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาพูดคุยกันอีกเหมือนเคยนะในการวิเคราะห์ว่าทีมใดนะครับที่จะเข้าไปชิงหรือเป็นแชมป์นะครับยูโรป้าลีกนะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับโดยทีมที่เข้ารอบมาเนี่ยต่างลีกต่างสัญชาติต่างเชื้อชาติกันเลยทีเดียวนะครับผมมาเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าครับคู่อินเตอร์มิลานกับชัตเตอร์โดเนตนะครับอินเตอร์มิลานนัดที่แล้วเนี่ยก็เอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้นะครับผมส่วนชัตเตอร์โดเนตเนี่ยเหมือนเจองานสบายครับเมื่อเจอบาเซิลและกดบาเซิลไป 4-1 ได้อย่างสบายๆแล้วเข้ารอบมาเจอกับ อินเตอร์มิลานนัดนี้ก็จะเป็นงานหินของชัตเตอร์โดเนตนะครับถึงชัตเตอร์โดเนตในการเล่นบอลถ้วยเนี่ยเขาจะเล่นดีมาตลอดนะครับในไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือมาเล่นยูโรป้าลีกเนี่ยเขาก็จะมีผลงานที่ค่อนข้างดีส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยมาในปีนี้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันเพราะได้กองหน้าอย่างลูกากูว่าคู่กับมาร์ติเนสเนี่ยโอ้โหยิงกันละซ้ำละสายกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะ อยู่ประมาณนี้จากการวิเคราะห์ของผมผมก็ต้องแน่นอนด้วยประสบการณ์ ความเป็นทีมใหญ่กว่านะครับ แล้วก็การเล่นเนี่ยผมว่าอิตาลีเนี่ยบอลเขาจะค่อนข้างจะ คุมเชิงแล้วก็ค่อยๆเล่นแล้วก็โต้นะครับ ทางผมว่าลูกากูเนี่ย ชอบบอลสไตล์แบบนี้นะครับคือแบบ บอลสวนเนี่ยลูกากูเขาเล่นถนัดอยู่แล้วนะครับ ผมว่านั้นเนี่ยนะ เล่นสนามกลางด้วยแล้วผมว่า น่าจะเป็นอินเตอร์นะที่เข้า รอบ นะครับไปชิงนะครับเข้ารอบชิงนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเพราะชัตเตอร์เน็ตดูแล้วน่าจะ ต้านไม่อยู่นะครับอินเตอร์ในปีนี้ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผม จะเล่นดีครับบอลกันโชก็เล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับ จะมาแผ่วปลายก็เลยหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไปนะครับผมสำหรับอินเตอร์นะก็เหลือถ้วยสุดท้ายนะครับในการลุ้นนะครับสำหรับอินเตอร์ผมว่าอินเตอร์ไงน่าจะเข้ารอบชิงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่ แมนยูกับเซบีย่าโอ้โห คู่นี้ผมบอกได้เลยว่าเดายากมากนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยเจอ FC โคเปนเฮเกนเนี่ย เกือบจะไม่รอดนะครับเกือบจะไม่ชนะเข้ารอบมาแล้วแต่โชคดีนะครับได้แชมป์จุดโทษมา ก็เลยได้แชมป์ ก็เลยได้ยิง ชนะแล้วก็เข้ารอบมานะครับส่วน ทาง เซบีย่าก็คือจับเหมือนกันนะกว่าจะชนะวูฟแฮมตันได้นี่ก็ช่วงท้ายเกมพอดีนะครับ ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะสูสีนะระหว่างแมนยูกับ เซบีย่าแต่แมนยูเนี่ยมีศักดิ์ศรีมีภาษีที่ดีกว่านะครับแต่เซบีย่าเนี่ยเป็นแชมป์บอลถ้วยนะครับ เคยได้แชมป์ยูโรป้าลีกเนี่ย 2-3 สมัยติดต่อกันนะสำหรับเซบีย่าและนัดนี้มาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ งานหินเหมือนกันนะครับ ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสูสีเลยคู่นี้ อาจจะถึงต่อเวลาเลยผมว่ามีสิทธิ์ยิงจุดโทษด้วยซ้ำนะครับสำหรับคู่นี้นะครับระหว่างแมนยูกับ เซบีย่าเนี่ย แต่ เดาใจยากมากนะคู่นี้ทีมนึงก็แมนยูก็น่าจะดีกว่าแต่ด้วยภาษีของเซบีย่ากับบอลถ้วยเนี่ยมันค้ำคอกับถ้วยนี้อยู่แล้วนะครับเพราะเขาเจ้าของแชมป์ยูโรป้าลีกเลยอะหลังๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นดีฟอร์มดีนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมว่ายังไง ก็น่าจะเป็นแมนยูนะ ที่เข้าไปชิงกับอินเตอร์นะครับสำหรับผมนะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยถ้าเจอกันเนี่ยมันเลยนะครับสำหรับแมนยูกับอินเตอร์ เป็นอะไรที่สุดยอดนะถ้าเข้าไปเจอนะแต่ผมว่าแมนยูไงก็สบายๆนะเพราะว่าได้บรูโน่มาได้อะไรมามันทำให้เกมลูกเกมมันดีขึ้นเนาะ สำหรับผมนะผมว่าแมนยูเข้าชิงนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์ระหว่างอินเตอร์กับแมนยูถ้าเข้าชิงตามที่ผมคิดไว้เนี่ยนะ ผมว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ที่มันเพราะว่าเด็กเก่าผีเนี่ยจะมาเจอกับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีลูกากูอเล็กซิสแล้วก็แอชลีย์ยังนะครับ ก็จะมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นนะสำหรับผมว่านะสำหรับนักบอลนะเจอทีมเก่านี่ก็อยากจะ โชว์ศักยภาพว่าปล่อยเรามาได้ไงประมาณนั้นนะครับสำหรับผมนะผมว่า นัดชิงเนี่ย อินเตอร์กับแมนยูเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมว่ายังไงก็เสร็จแมนยูอ่ะ ดูแล้วเหมือนเขาปูทางมาให้แมนยูได้แชมป์ครับในปีนี้ ในความคิดผมนะผมไม่ใช่ว่าเด็กทีมไหนผมเด็กปืนแต่ผม มั่นใจว่าแมนยูน่าจะมีภาษีและมี อะไรที่มันดีกว่า อาจจะได้จุดโทษก็ได้นัดเนี้ยเนาะ อาจจะเป็นแชมป์จุดโทษไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมว่ายังไงแมนยูก็น่าจะโอเคกว่าถ้าเจออินเตอร์ไม่น่าจะยากงานเนี้ย อินเตอร์นี่ผมว่ายากกว่าเจอเซง่ายกว่าเจอเซบีย่าเซบีย่างานยากกว่าเจออินเตอร์นะผมว่าถ้าผ่านเซบีย่ามาได้เนี่ย ยังไงผมก็ว่าแมนยูก็น่าจะเป็นทีมที่โอกาสคว้าแชมป์ได้สูงนะครับ ครับ การวิเคราะห์ผมก็จะประมาณนี้นะ แต่ผมว่ายังไงอ่ะ ถ้วยยูโรป้าลีกเนี่ยน่าจะเป็นของแมนยูนะ จากลีกอังกฤษน่าจะได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะยากนะ ถ้ามีอะไรพลิกโผเนี่ยผมบอกได้เลย แมนยูถ้าเจอเซบีย่าคู่นี้สูสีผมเดาไม่ถูกนะว่าจะเป็นแมนยูหรือเซบีย่านะ ใจหนึ่งก็อยากได้ให้แมนยูอย่างใจหนึ่งก็อยากเป็นเซบีย่านะครับ ค่อนข้างที่จะ เดายาก แต่ผมก็ให้แมนยูไปเยอะกว่า 60% ส่วนเซบีย่า 40% นะครับ ถ้าแมนยูผ่านเซบีย่ามายังไงก็แชมป์นะครับสำหรับวันนี้การวิเคราะห์ผม บอลยูฟ่า ยูโรป้าลีกเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับทำมาเพื่อวิเคราะห์ฟุตบอล นะครับ วิเคราะห์หลาย ๆ อย่าง มาลองดูครับทำสนุกๆกันนะครับผม คุณคิดว่าใครจะเป็นแชมป์นะ คุณลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่า คุณเชียร์ใครนะครับ ระหว่าง ใน 4 ทีมเนี่ย อินเตอร์ ชัตเตอร์โนเนต แมนยู แล้วก็เซบีย่านะครับ ยังไงก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ